สวัสดีครับกลับมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องราว ของแบงค์เก่านะครับหรือแบงค์หายากนะที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาและสะสมไว้นะครับในวันนี้นะครับอีกเช่นเคยผมมีแบงค์แบบ9เนี่ยจะมาแนะนำมาพูดคุย กันนะครับโดย แบงค์ที่ผมจะนำมาพูดคุยกันนั่นคือแบงค์20บาทแบบ9นะครับ ซึ่งธนบัตรแบบ9นั้นนะครับอย่างที่บอกเป็นธนบัตรที่เรียกว่า จัดพิมพ์นะครับขึ้นมาในช่วง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เนี่ย เสด็จขึ้นครองราชย์นะครับใหม่ๆนะครับในช่วง วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องจัดพิมพ์ธนบัตรแบบ9ขึ้นมานั้นนะครับเนื่องจากธนบัตรแบบ8ในช่วงนั้น มีการแพร่หลายของธนบัตรปลอมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ ต้องมีการผลิตธนบัตรนะครับแบบ9ขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนนั่นเองนะครับธนบัตรแบบ9ที่ผลิตขึ้นมาก็ผลิตโดยบริษัท โทมัสเดอลารูนะครับประเทศอังกฤษ ซึ่ง ธนบัตรแบบ9นั้นนะครับ เราจะเห็นว่า ด้านหน้าของธนบัตรนะครับจุดสังเกตเลยนะครับด้านหน้าของธนบัตรบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็น ภาพพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับตรงนี้จะเป็นภาพพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ใน พระบรมมหาราชวังนะครับซึ่ง ตามประวัตินั้นสร้างใน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 5 เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2419 เพื่อให้เป็นมหาปราสาทที่เฉลิมพระเกียรติยศนะครับตามโบราณราชประเพณีนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับสร้างใน รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกเช่นกันเมื่อปีพุทธศักราช 1450 นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับในรัชสมัยของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2458 นะครับ ภายในจะ ประดิษฐานพระที่นั่งพุทธานะคะกาญจนสิงหนนะครับ และ นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันในนามของ พิพิธภัณฑ์นะครับรัฐสภา นะครับ ก็ได้ ภาพนี่คือภาพธนบัตร 20 บาทนั้นนะครับ ธนบัตร 20 บาท ประกาศ ใช้นะครับ ในวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2501 นะครับขนาดของธนบัตรมีขนาด 8.7 เซนติเมตรนะครับคูณ 14.7 เซนติเมตรนะครับจะเห็นว่าธนบัตร 20 บาทนั้นมีขนาด ที่ใหญ่กว่าธนบัตร 1 บาทนะครับแบบ9ดู ผมจะเทียบเคียงให้ดูจะเห็นว่าใหญ่กว่ากันนะครับมีขนาดกว้างและยาวกว่ากันค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ภาพด้านหลังจะเหมือนกันเลย โอเค เบื้องต้นนะครับวิธีการดูว่าธนบัตรนะครับ20 บาท แบบ9นั้นนะครับปลอมหรือไม่ปลอมให้ดูตรงนี้นะ เบสิกพื้นฐานเนี่ยจะส่องนะครับส่องกับ ไฟนะครับหรือดวงอาทิตย์นะครับจะเห็นเป็นรูป พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ นี่ ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นพื้นฐาน เนื่องจาก ธนบัตรนะครับในเซตแบบ9ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นธนบัตร จุดเริ่มต้นนะครับของธนบัตร ในรัชกาลที่9ทั้งหมดเลย นะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพราะนั้น ถามว่า มูลค่าหรือราคานะครับของธนบัตร ใบนี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะก็ตอบได้เลยว่ามูลค่า มากกว่าหน้าธนบัตรแน่นอนนะ อย่าง20 บาทใบนี้นะครับมูลค่าก็ เกือบพันนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็น UNC เลยคือไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานคืออะไรคือคุณภาพธนบัตรครบ 100% นะครับ สภาพธนบัตรครบถ้วนเลย มูลค่า ก็จะตก พันกว่าบาทพันอัพนั่นเองนะครับ และยิ่งถ้าเลขหมวดหมู่หรือเลขบริเวณตรงนี้นะครับเป็นเลขสวย นะครับ เป็นเลขสวยเลข ตอง9นะครับ อย่าง9 6ตัวนะครับ5 6ตัว1 6ตัวเลขเรียงกันเลย ยิ่งจะเพิ่มมูลค่าให้กับธนบัตรเก่าเหล่านี้นะครับบางคนบอกว่า ธนบัตรพวกนี้ เก่ามากแล้วนะครับและใช้เรียกว่าใช้จับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนใช้จับจ่ายใช้สอยไม่ได้ทำไมจึงมีมูลค่าในวงการการสะสมนะครับใน การสะสม ธนบัตรก็ตามแบงก์เก่าก็ตามนะครับของพวกนี้เนี่ยเป็นคุณค่าของเรื่องราวและความทรงจำ และแต่ละใบเนี่ย นะครับ เป็นตัวเลขเฉพาะนะที่ใบนั้นมีตัวเลขนี้ตัวเลขเดียวมีหมวดนี้หมวดเดียวเท่านั้น ไม่มีหมวดอื่น ทำให้มูลค่าของธนบัตร เพิ่มตามกาลเวลาและการหายากนะครับยิ่งหายากมากเท่าไหร่ ธนบัตรใบนั้น ก็จะทรงคุณค่าและ ราคาสูง เมื่อนั้นนะครับ โดยเฉพาะ ธนบัตรนะครับที่ เรียกว่าผ่านยุคสมัยหรือ ผ่าน เวลามานานนะครับ อย่างพวกธนบัตรแบบ9ชุดแบบ9ทั้งหลายผ่านช่วงเวลามานานราคาไม่ได้เป็นไปตามหน้าธนบัตร20บาทแบบนี้ไม่ใช่ราคาทวีคูณเป็น10 20 30เท่านะครับบางทีก็เป็นร้อยเท่าเลยด้วยซ้ำไปนะ นั่นเอง ธนบัตรของผมนั้นนะครับลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการนะครับกระทรวงการคลัง จะเป็นคุณสมหมายคุณตระกูลนะครับ แล้วก็ ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคุณพิสุทธิ์ นะครับคุณพิสุทธิ์ นี่คือ ธนบัตร20บาทแบบ9ครับ อย่างอันเนี้ยสภาพ ถ้าผมตีไปง่ายๆก็คือสภาพประมาณ 50% นะครับหรือเรียกว่าสภาพชำรุดแต่ยังมีมูลค่านะ ถึงแม้จะสภาพชำรุดบางคนบอกว่าเอ้ย สภาพมันขึ้นสนิมแล้วจะมีมูลค่าหรือเปล่านะหรือเป็นแค่เศษกระดาษผมบอกเลย ว่ามีมูลค่าครับ แต่ขอให้อยู่ในสภาพที่ เรียกว่าสมบูรณ์ในรูปแบบของการเป็นธนบัตรส่วนจะขึ้นสนิม หรือจะยับยุยี่นะครับก็มีมูลค่าแต่จะลดน้อยถอยลงนะไม่เหมือนกับ สภาพธนบัตรแบบ UNC นะครับ โอเค นี่ก็ฝากไว้ด้วย นะครับ และธนบัตรแบบ9นั้น ยังถือว่าเป็นต้นแบบนะครับของ ลวดลายหรือสีของธนบัตรในรุ่นต่อมานะครับที่พัฒนารุ่น กันต่อมาเรื่อยๆอีกด้วยนะครับอย่างแบงค์20เนี่ย ปัจจุบันแบงค์20สีอะไรก็สีเขียวนะครับ อย่างแบงค์10บาท ปัจจุบันแบงค์10บาทสีอะไร ปัจจุบันรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเอารุ่นก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้ก็สี น้ำตาลหรือสีออกสีน้ำตาลนะครับ เหมือนกันเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบต้นแบบแบงค์ แดงต้องเป็นสีแดงแบงค์แดงต้องเป็นแบงค์ร้อยนะครับแบงค์เทาเป็นแบงค์พัน ประมาณนี้ โอเค ใครมีเรื่องราวจะติดต่อสอบถามนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ Facebook Bank Talk นะครับ Bank Talk